ก็สวัสดีครับทุกคน เรามาสู่มาแล้วกันนะครับ กุญแจนี่ก็ หาได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ เหมือนเดิมครับเชิญเพื่อนได้ ห้าสิบคะแนนของขวัญนะครับ เอาลูกบาศก์เพชร การ์ด A ได้เยอะนะเนี่ย เป็น A บวกจะดีมากเลยครับ โอ้ยอันนี้มันมาเยอะเหมือนกันเนี่ย ถือว่าจะได้ของยากกว่าเดิมนะครับ ซุมปอย เหลือง อุ้ยสามร้อยเพชรกับห้าล้านทอง เฮ้ยเอามันยั่วตลอด ยี่สิบเพชร โอ้ยพรีเมียมหนึ่ง สามสิบเพชร ห้าหมื่นทองนะครับตอนนี้ก็ต้องการ ต้องการเงินมากเลยครับ โอเคครับ โอเคเงินติดต่อเลย โอ้โหเงิน โอเคครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่พบใหม่อีกครั้งนะครับเดี๋ยวขอไปเชิญเพื่อนอีกครั้งแป๊บนึง โอเคครับมาต่ออีกครั้งนะครับ สุ่มต่ออืม มีลูกบากลายด้วยนะครับเนี่ย โอเอบวก เพชรผมได้สูงสุดแค่ห้าสิบเพชรเองนะ เฮ้ยสามร้อยเพชรหนึ่งร้อยเพชรนี่ยังไม่ได้เลยนะ เอามายั่วมากเลย เหรียญทองอยู่สายสุด โอ้ระบาดแตงโม หนึ่งแสนทองครับ โอ้สองร้อยเพชรนะครับได้มาละ เอ เอฟ ต่อครับได้ได้สามร้อยเพชรมาแล้วครับ อันนี้จะสุ่มต่อโอเค สุ่มต่อเพลินๆนะครับ โอ้โหหนึ่งหมื่นเพชรตามไป โอ้โหครับได้ไปอีกแล้ว ตามปุ๊บได้ของดีปั๊บ ตามอีก โอ้หนึ่งล้านทองนะครับ บาทจริง อีกสิบเพชรนะครับ โอเคหมดอีกแล้ว สุ่มไปแล้วก็สุ่มอีกครั้งหนึ่ง เครื่องรางนี่แหละ พบกันอีกครั้งนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วครับ มาโอ้โหได้แล้ว ถือว่าโอ้โหติดต่ออีกแล้ว สิบเพชร รวยจี้นะครับเนี่ยมาอีกแล้ว ได้หนึ่งหมื่นเพชรเนี่ยแจ่มมากเลยครับห้าหมื่นทองนะครับ ขายบวกมาม่าซองแดงนะครับรสต้มยำต้มยำกุ้งนะครับ มาม่าต้มยำกุ้งอีกแล้ว ขวาสุดบ้า เอ๊ะ เฮ้ยก่อน นี่แหละ ขอสักสิบล้านทองได้ไหมเนี่ย นี่สิบล้านทองตามไป โอ้ยนี่อีกแล้ว อืม เป็นการ์ดเอสามหมื่นทอง เป็นการ์ดหนึ่ง ก็ลูกบากเพชรนะครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าว่าไม่สบายอยู่ครับ โอเคครับไว้เจอกัน ไม่ใช่อะไร ไว้เจอกัน อีเวนต์ต่อไปนะครับบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนได้นะครับบ๊ายบาย